พระอุบลวรรณาเถรี เอตทัคคะในฝ่ายผู้มีฤทธิ์ และอัครสาวิกาฝ่ายซ้ายของพระพุทธเจ้า พระอุบลวรรณาเถรีเกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงสาวัตถี ได้ชื่อว่าอุบลวรรณา เพราะนางมีผิวพรรณเหมือนกลีบดอกบัว เมื่อนางเจริญวัยเข้าสู่วัยสาว นอกจากจะมีผิวงามแล้ว รูปร่างลักษณะยังงดงามสุดเท่าที่จะหาหญิงอื่นทัดเทียมได้ จึงเป็นที่หมายปองต้องการของพระราชาและมหาเศรษฐีทั่วทั้งชมพูทวีป ซึ่งต่างก็ส่งเครื่องบรรณาการอันมีค่าไปสู่ขอ ฝ่ายเศรษฐีผู้เป็นบิดา รู้สึกลำบากใจด้วยคิดว่า เราไม่สามารถที่จะรักษาน้ำใจของคนทั้งหมดเหล่านี้ได้ เราควรจะหาอุบายทางออกสักอย่างหนึ่ง แล้วจึงเรียกลูกสาวมาถามว่า แม่อุบลวรรณาเจ้าจะสามารถบวชได้ไหม นางได้ฟังคำของบิดาแล้ว รู้สึกร้อนทั่วสรรพางกาย เหมือนมีคนเอาน้ำมันที่เคี่ยวให้เดือดหนึ่งร้อยครั้ง ราดลงบนศีรษะของนาง ด้วยว่านางได้สั่งสมบุญมาตั้งแต่อดีตชาติ และการเกิดในชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้ายของนาง ดังนั้นนางจึงรับคำของบิดาด้วยความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เศรษฐีผู้เป็นบิดาจึงพานางไปบวชยังสำนักของภิกษุณี เมื่อนางอุบลวรรณาบวชได้ไม่นาน ก็ถึงวาระที่จะต้องไปทำความสะอาดพระอุโบสถ เธอได้จุดประทีปเพื่อขจัดความมืด แล้วกวาดพระอุโบสถ เห็นเปลวไฟที่ดวงประทีป แล้วถือเอาเป็นนิมิต ขณะที่กำลังยืนอยู่นั้น ได้เข้าฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ แล้วกระทำฌานนั้นให้เป็นฐานเจริญวิปัสสนา ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทั้งหลายณที่นั้นนั่นเอง เมื่อพระเถรีสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้เที่ยวจาริกไปชนบทต่างๆ แล้วกลับมาพักที่ป่าอันธวัน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่ได้ทรงบัญญัติห้ามการอยู่ป่าของภิกษุณี ผู้คนได้ช่วยกันปลูกกระท่อมไว้ในป่า พร้อมทั้งตั้งเตียงกั้นม่านไว้ แล้วถวายเป็นที่พักแก่พระเถรี ฝ่ายนันทมานพผู้เป็นลูกชายของลุงของพระเถรีนั้น มีจิตหลงไหลปฏิพัทธ์รักนางตั้งแต่ยังไม่ได้บวช เมื่อทราบข่าวว่าพระเถรีมาพักที่ป่าอันธวันใกล้เมืองสาวัตถี จึงได้ถือโอกาสขณะที่พระเถรีเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีนั้น นันทมานพได้เข้าไปในกระท่อมซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง เมื่อพระเถรีกลับมาแล้วเข้าไปในกระท่อม ปิดประตูแล้วนั่งลงบนเตียง ขณะที่สายตาท่านยังไม่ปรับกับความมืดในกระท่อม นันทมานพก็ออกมาจากใต้เตียง ตรงเข้าปลุกปล้ำข่มขืนพระเถรี ถึงแม้พระเถรีจะร้องห้ามไว้ คนพาลเธออย่าฉิบหายเลย คนพาลเธออย่าฉิบหายเลย นันทมานพก็ไม่ได้ยอมเชื่อฟัง ได้ข่มขืนพระเถรีกระทำกรรมอันตนปรารถนาแล้วก็หนีไป พอเขาหลบหนีไปได้ไม่ไกลนัก แผ่นดินใหญ่ก็มีอาการประดุจว่าไม่สามารถจะรองรับบาปโทษของเขาเอาไว้ได้ จึงได้แยกออกเป็นสองส่วน แล้วนันทมานพก็จมดิ่งลงในแผ่นดิน ไปเกิดในอเวจีมหานรกทันที ฝ่ายพระอุบลวรรณาเถรีก็มิได้ปิดบังเรื่องราวที่เกิดขึ้น ได้บอกแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นกับตนแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ต่อจากนั้นเรื่องราวของพระเถรีก็ทราบถึงพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า คนพาลเมื่อทำบาปกรรมลามก ย่อมร่าเริงยินดี ประดุจว่าดื่มน้ำผึ้งที่มีรสหวาน คนพาลย่อมสำคัญบาปประดุจน้ำผึ้ง ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล ก็เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบทุกข์ การต่อมาภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรม เกี่ยวกับเหตุการณ์ของพระอุบลวรรณาเถรีนั้นว่า ท่านทั้งหลายเห็นที่แม้พระขีณาสพทั้งหลายก็คงจะยังมีใจยินดีในกามสุข คงจะยังพอใจในการเสพกาม ก็จะทำไมไม่เสพเล่า เพราะพระขีณาสพเหล่านั้นไม่ใช่ไม้ผุไม่ใช่จอมปลวก อีกทั้งมีเนื้อหนังและสรีระก็ยังสดอยู่ ดังนั้นแม้จะเป็นพระขีณาสพก็ยังชื่อว่ายินดีในการเสพกาม พระบรมศาสดาเสด็จมาแล้ว ตรัสถามทรงทราบเนื้อความที่พวกภิกษุเหล่านั้นสนทนากัน จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระขีณาสพทั้งหลายนั้น ไม่ยินดีในกามสุข ไม่เสพกาม เปรียบเสมือนหยาดน้ำตกลงในใบบัว ย่อมไม่ติดอยู่ ย่อมกลิ้งตกลงไป และเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาด ย่อมไม่ติดตั้งอยู่บนปลายเหล็กแหลมฉันใด ขึ้นชื่อว่ากามก็ย่อมไม่ซึมซาบไม่ติดอยู่ในจิตของพระขีณาสพฉันนั้น ต่อมาพระศาสดาทรงพิจารณาเห็นภัยอันจะเกิดแก่กุลธิดา ผู้เข้ามาบวชแล้วพักอาศัยอยู่ในป่า อาจจะถูกคนพาลลามกเบียดเบียนประทุษร้าย ทำอันตรายต่อพรหมจรรย์ได้ จึงรับสั่งให้เชิญพระเจ้าปเสนทิโกศลมาเข้าเฝ้า ตรัสให้ทราบพระดำริแล้ว ขอให้พระเจ้าปเสนทิโกศลสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อนางภิกษุณีสงฆ์ในที่บริเวณใกล้ๆพระนคร และตั้งแต่นั้นมา ภิกษุณีก็มีอาวาสอยู่ในละแวกบ้านหรือในเมืองเท่านั้น พระอุบลวรรณาเถรี ปรากฏว่าเป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ดังจะเห็นได้ในวันที่พระบรมศาสดาทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์นั้น พระเถรีก็กราบทูลอาสาขอแสดงฤทธิ์เพื่อต่อสู้กับพวกเดียรถีย์แทนพระพุทธองค์ด้วย และทรงอาศัยเหตุนี้ จึงได้ทรงสถาปนาพระอุบลวรรณาเถรีนี้ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีฤทธิ์ และเป็นอัครสาวิกาฝ่ายซ้ายของพระพุทธองค์